โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งสิบนี้
กรรมทั้งสิบนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยสบประมาท
เคยสบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
มิรู้ก็ดี
มิรู้ก็ดี
ขอให้ญาติทั้งหลาย
ขอให้ญาติทั้งหลาย
ที่มา
ที่มา
ในงานบันในงานอุปชาในงานอุปสมบท
ในงานอุปชา ในงานอุปสมบท
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ยกโทษ
ยกโทษ
กรรมที่ไม่ดีอันใด
กรรมที่ไม่มีอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยกระทำไว้
เคยกระทำไว้
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
เพื่อให้ไม่เป็นบาป
เพื่อให้ไม่เป็นบาป
ติดตัวไป
ติดตัวไป
โยมทั้งหลายกล่าวอโหสิกรรมเพื่อไม่ให้เป็นบาปต่อพ่อนาคนะ ยกโทษยกอโหสิกรรมว่าพร้อมกัน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมเพื่อไม่ให้เป็นบาป
มอบให้พ่อแม่เอาเอาเอ่อ
ยกพาน
เทียนพานไปให้พ่อแม่แล้วกราบสามครั้ง
ครบ ให้พ่อแม่ ก็ พรุ่งนี้เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วพอเขาประเคนเนี่ยสาธุพร้อมกัน
เจ็ดโมง อาบน้ำผ้าใหม่
อืม
เดี๋ยวเขาประเคนเสร็จแล้วให้โยมสาธุพร้อมกัน
อ่ะ
มอบมอบให้มอบให้พ่อแม่เลยเดี๋ยวโยมสาธุพร้อมกัน
ยก ยกให้พ่อแม่
อ้าวโยมสาธุ
ครับ
อายมสาธุพร้อมกัน
สาธ
เอากราบสามครั้ง
ุ
ไม่มีเวรมีภัยกันแล้วนะนายจะได้ไม่ติดขัดอะไรด่วน เก็บได้สินเลย
พวกเรา ได้อโหสิกรรม ที่เคย ได้รับการล่วงเกินจากเจ้านาคนะครับด้วยวาจาด้วยกายด้วยใจ แล้วก็อโหสิกรรมให้ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นเจ้าหนี้ก็อโหสิกรรม ยกหนี้ให้ด้วยครับ อ๋อไม่เกี่ยวแล้ว โอเค ผมว่า เขาไม่มีหนี้หรอกเขาก็มีตังค์เออ คุณพ่อบึม คุณแม่ปูก็มีตังค์เยอะ แล้วผมก็แซวเล่นก็จริงๆมันก็มีเพราะว่าสมัยนี้ นะบางทีก็อยากจะได้บุญเจ้าหนี้มานั่งอยู่ก็อโหสิกรรมให้
นี่นี่เลย ช่างภาพช่างภาพเนี่ยเขานั่งกันเยอะเนี่ย